สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคมวันนี้มาถึงตลาดสายนะคะ มาถึงประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบ ได้ เรามาเริ่มดูราคาผักกันเลยค่ะ อันนี้ผักชีฝรั่งนะคะ กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ผักคะน้าเป็นกำกำละ สิบ บาทประมาณ แปด ขีดได้ค่ะ ช่วงนี้ผักบางอย่างที่ถูกก็ถูกมากเลยนะคะ อย่างคะน้า ผักกาดลุยมะเขือ พวกนี้จะถูกค่ะในท้องตลาด มะเขือเปราะสิบ พริกยำ ยี่สิบห้า พริกแดงเด็ด หนึ่งร้อยสิบ เป็นเบอร์รอง เขียวก้าน สี่สิบ บาท กวางตุ้ง สิบห้า บาท ผักกาดหอม สามสิบห้า แดงก้าน หนึ่งร้อยสิบ แตงกวา สิบห้า ผักชีไทย หนึ่งร้อย มะละกอ สิบสอง ตั้งโอ เจ็ดสิบ ชีลาว ห้าสิบ ใบแมงลัก สามสิบ บาท ผักชีร้านนี้ เก้าสิบ บาทนะคะ ตั้งโอ หกสิบ บาท ชีลาวก็ ห้าสิบ ท้อ สามแปด สีดา สี่สิบห้า ใบผัดไทย ห้าสิบห้า มะละกอร้านนี้ สิบสาม มะนาวใบละสอง กระชายกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ข่าอ่อน หกสิบ ตะไคร้ ยี่สิบ ผักกาดหอม ยี่สิบ มะละกอยกถุง หนึ่งร้อยสิบ ค่ะร้านนี้ กะหล่ำ ยี่สิบ ลุย สิบห้า ผักบุ้งไทยกำละ เจ็ด บาท ใบพลูช่วงนี้แพงมากเลยค่ะ กิโลกรัมละ สองร้อยเจ็ดสิบ จากเดิมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สีดาเบอร์สวย ห้าสิบห้า ท้อ สามสิบห้า ฝักกระเจี๊ยบ สี่สิบ ถั่วแขก สามสิบห้า บาท วันนี้เราต้องเดินมาในในตลาดนะคะ เพราะมาสายแล้วและน่าจะไม่มีผักแล้วค่ะ อันนี้ยกถุงนะคะ กวางตุ้ง แปดสิบ ผักบุ้งไทย เก้าสิบ ผักบุ้งจีน หกสิบ บาท มะระ เจ็ดสิบ บาท คะน้า สิบห้า ผักบุ้งจีน กิโลกรัมละ สิบห้า เหมือนกัน ผักกระเฉดกำละ สิบห้า บาท พริกแดงก้าน เก้าสิบห้า มะเขือเปราะ สิบ บาท แตงกวา สิบสอง คะน้าก็ สิบสอง บาท กวางตุ้งยกถุงร้านนี้ หกสิบ เป็นกิโล กิโลกรัมละ สิบห้า บาท ผักกาดหอมเบอร์นี้ ห้าสิบ บาทค่ะ อันนี้เดินมาซอยโรงแรมพัน ข้างโรงแรมพันทิพย์พลาซ่าบางกะปินะคะ ท้อ สามสิบห้า หอมยำ สามสิบห้า หอมใหญ่ สามสิบห้า แครอท ยี่สิบห้า บาท ลุย สิบแปด แตงร้าน สิบห้า คะน้าร้านนี้ ยี่สิบ บาท แตงกลางยกถุง หกสิบ บาท กะหล่ำสวยๆ สิบแปด บาท ลุย สิบห้า บาท แตงร้านยกถุง หนึ่งร้อย มะละกอ หนึ่งร้อยสี่สิบ มะเขือเปราะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขิงกลางแก่กลางอ่อน สี่สิบห้า บาท มะละกอลูกกลม แปดสิบ บาท แตงร้านเบอร์รองนะคะ หกสิบ บาท ยกถุง พริกเขียวห้าสิบพริกแดงก้านสวยๆหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะกระเทียมไทยหนึ่งร้อยสี่สิบกระเทียมจีนเจ็ดสิบบาท สีดาห้าสิบท้อสามสิบห้านี้สวยๆนะคะ ขิงร้านนี้ห้าสิบบาทกระเทียมจีนแกะเป็นกีบนะคะแปดสิบห้าบาทท้อร้านนี้ลูกเล็กสามสิบบาทหอมใหญ่สามสิบห้าหอมยำสี่สิบมันฝรั่งยี่สิบแปด มะระสี่สิบบาทถั่วฝักยาวสามสิบห้าช่วงนี้มะระแพงขึ้นมานะคะอันนี้ยกถุงค่ะแตงกลางห้าสิบบาทถ้าเป็นเบอร์รองเนี่ยยกถุงสิบกิโลกรัมยี่สิบบาทค่ะเริ่มเหลืองๆเลยนะคะเหมือนของค้างค่ะ โหระพากะเพรากิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทเท่ากัน คะน้ายี่สิบกวางตุ้งสิบบาทลุยสิบห้า ไชเท้าอันนี้เบอร์รองนะคะสิบบาทบวบหอมยี่สิบมะละกอเบอร์รองสิบบาท ต้นหอมยี่สิบห้าบาทเหลือเยอะเลยนะคะวันนี้ต้นสวยๆเลยค่ะ ถั่วฝักยาวสามสิบบาท ชะอมสวยๆกำละยี่สิบบาท ลุยร้านนี้สิบบาท กะหล่ำยี่สิบ ดอกกะหล่ำสามสิบห้าบาทมะเขือเทศท้อสวยๆก็สามสิบห้าบาทเป็นยังไงกันบ้างคะราคาผักเช้านี้รับชมและอย่าลืมกดติดตามช่องมาม่านะคะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณที่รับชมค่ะ